ครับทำไมปูอาบน้ำนานจังเลยอ่ะ
เขาก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยปูปูออกมาแล้ว
เพื่อนๆซึ่งทำอะไรตรงเนี้ย
อ๋อก็ อาจารย์เพอนอน โดยแต่งหน้าเต็มเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ไงพิมพ์ในฝันฉันจะได้เห็นตัวเองสวยๆไง
โหครับ ดูปูจ๋าดิ เห็นปะพร้อมออกสื่อทุกรูปเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ เนี่ย สวยทุกรูปเลยอ่ะ อะไรของปูเนี่ยหืมดูดิปูสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหหืมแต่งหน้าตลอด
อืมไม่เหมือนยูอ่ะ <laughs> ที่ผมแบบหยิกหยุกหยิกแล้วก็หน้าเหมือนตูดอ่ะ
อ้าว อ้าว อย่างกันนายไม่น่ามันตูดอ่ะ
ดีกว่ายูละกัน
ไอ้ไอ้ก็ดีกว่ายูละกันไอ้ผมยาวเออว่าแต่คบกับปูจ๋ามาเนี่ยครับนายเคยเห็นหน้าสดปูจ๋าปะ
หน้าสดเหรอ เออไม่เคยเลยอ่ะ
เอออยากเห็นหน้าสดปูจ๋าเหมือนกันนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะ
เอ้าก็ขอรูปเขาดีตอนที่เขาไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ยฉันเคยขอแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
เอ้าครั้งแรกที่ชวนเขามาบ้านก็บอกว่าไม่ต้องแต่งหน้ามาดิ
โอ้ยไม่ได้หรอก ฉันเคยบอกปูจ๋าหลายทีแล้วว่าไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้ไม่ต้องแต่งไม่ได้ ปูบอกว่าไม่ได้ฉันต้องเป๊ะตลอดฉันต้องสวยตลอด ฉันจะพูดแค่ไหนปูก็ไม่ยอมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปดูตอนที่เขานอนดิจะได้เห็นหน้าสดเขา
โหยครับนายจะบ้าหรือเปล่า แล้วเราจะเข้าไปดูในห้องนอนปูหรือไง หรือว่า ชวนปูมานอน
ชวนปูมานอนพิมพ์ต้องหาปูเร็วๆแต่ว่าพูดว่ามันมานอนมานอนค้างบ้าน บอกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะเคลียร์
อ๋อเหรอ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวโทรเลยนะ ฮัลโหลปู อ๋อเออเออพอดีว่าจะชวนมานอนบ้านฉันน่ะ เออใช่วันนี้เลยมาเล่นกันแล้วก็นอนคืนนี้อ่ะ เออเออเออ บอกว่าบอกว่าอะไรนะ มีธุระเคลียร์เหรอ พอดีว่ามีเรื่องจะต้องแบบมาคุยกันนิดนึงอะไรประมาณนี้ปู กำลังมาเหรอ โอเค โอเค บ๊ายบาย ปูบอกกำลังมาแล้ว ฮัลโหลปู อ๋ออยู่ข้างล่างแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวลงไปเปิดประตูให้เราแป๊บนะเราแป๊บนะ บ๊ายบาย สำเร็จเลยครับ วันนี้แหละ เราจะได้เห็นหน้าสดปูแล้ว
A few moments later.
เข้ามาเลยปูเข้ามาเลย นี่ครับรออยู่แล้วครับมาตั้งแต่เช้า
มา มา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  เออดี
นี่ปูวันนี้ได้เอากระเป๋ามานอนค้างบ้านฉันหรือเปล่า
นี่ไงเอามา
สุดยอด
พิมพ์แล้วนี่มีเรื่องสำคัญอะไรเนี่ยให้ฉันมาเนี่ยฮะ
อ๋อ สำคัญมากสำคัญมากเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอออ่ะปูมานั่ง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 
มามามา
เออขอถามอะไรหน่อยดิเวลาที่เธอมาบ้านฉันทำไมต้องแต่งหน้าจัดเต็มขนาดเนี้ยฮะ
อืม ฮะนี่จัดเต็มแล้วเหรอวันนี้นี่เบามากเลยนะปกติอะฉันติดขนตาด้วย
เออ โอ้โห
อ่า
ก็ดูสิดู glitter ที่ตาดูมีติดดาวด้วยทาปากแดงแจ๊ะเจ๊โอ้โหแก้มนี่แดงปึ๊ดเลยอะอย่างกับแพ้กุ้งเลย
แดงมาก
ฉันว่าวันนี้เบาแล้วนะ
เออ
เบาด้วยเหรอ
เออเบาแล้วเหรอโอ้โหนี่ถ้าเรียกเบาแล้วจัดหนักมันจะเป็นยังไงเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยอ๋อเออปูแล้วแบบว่าเธอเดินทางมานี่เหนื่อยๆอากาศร้อนๆช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยเป็นไงเหนอะไหม
เออใช่เนี่ยฉันเหนอะหนะหน้ามากเลยอ่ะ
อืมอยากล้างหน้าไหมล่ะล้างหน้าให้หน้าแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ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 
อ๋ออ๋อเออฉันว่าไม่เป็นไรดีกว่าฉันว่าฉันนั่งตรงนี้แล้วแบบให้แอร์มันเป่าหน้ามันก็ได้อยู่แหละเออ
นึกแล้วเชียวว่าจะต้องไม่ยอมล้างแต่ไม่เป็นไรมีแผนอื่นอีก <laughs> อ่ะไม่เป็นไรปู
ทีมแผนว่ายน้ำ
อ๋อได้เลยแผนว่ายน้ำ โอ๊ยปูจ๋าฉันเพิ่งนึกขึ้นออกมาบ้านฉันน่ะก็ต้องมาว่ายน้ำยังไงมันก็เหมือนมาไม่ถึงเลยเนาะปาไปว่ายน้ำกัน
เอออืมงั้น งั้นเออฉันไปก็ได้แต่ว่าพวกเธออย่าสาดน้ำใส่หน้าฉันนะ
อืม
ว่าแล้วเชียวเออเออใช่ไหมปูอะกะว่าจะแบบลงน้ำโดยไม่ล้างหน้าก่อนใช่ไหมล่ะ
อืมอืมใช่
ไม่เป็นไรได้ได้รับรองพวกเราอะไม่สาดน้ำใส่หน้าเธอหรอก
ไม่สาดน้ำแน่นอนไม่สาด
โอเค
สาดแน่แน่
อย่างงั้นก็โอเค
ไม่สาดหรอกป่ะงั้นเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันเล
โอเค
ย
A few moments later.
นี่ครับฉันว่านะตามแผนเลยเราสาดน้ำเยอะๆๆยังไงเครื่องสำอางอ่ะก็ต้องหลุดแน่นอนไปไป หนึ่งสองสามยา อาจารย์นี่อะไรเนี่ยโอ้เธอเอาอะไรมาครอบหัว
ก็ถุงพลาสติกไงฉันก็มาครอบเครื่องสำอางฉันน่ะเดี๋ยวมันเลอะหมดอ่ะมาเพื่อนๆเรามาเล่นน้ำกัน
โอ๊ย โห แผนไม่สำเร็จแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะเห็นหน้าสดปูเนี่ย โหอะไรเนี่ยเชอะเออน้ำหนาวมากเลย
หนาวหนาว
เฮ้ยปูเหลือเชื่อเลยเนาะเออ
อืม
เราเธอโดนสาดน้ำจากพวกเราขนาดเนี้ยหน้ายังโหเด้งจัดเต็มอยู่เลยอะ
ฮะพิมพ์นี่เธอตั้งใจสาดน้ำใส่หน้าฉันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันแค่บอกว่าหมายถึงว่าเราเล่นน้ำกันจัดเต็มขนาดนี้แล้วเธอยังแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นเธอไปอาบน้ำเลยแพรเย็นแล้วเนี่ยเราจะได้รีบนอนกันเนาะ
อืม
ว่าแต่อย่าบอกนะว่าเธอจะอาบน้ำโดยที่ไม่ล้างหน้า
ตลกแล้วพิมพ์ฉันต้องล้างหน้าอยู่แล้วสิเนี่ยแต่งหน้ามาทั้งวันน่ะฉันก็ต้องล้างพักหน้าบ้าง
ใช่สิใช่ไหมล่ะเออฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องล้างอ่ะโอเคโอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลย ทีนี้แหละเราจะได้เห็นหน้าสดปูจ๋าแล้ว จะเสร็จยังเนี่ยจะได้เห็นหน้าสดสักที
พิมพ์
หืม
สำเร็จไหม
สำเร็จสิปูกำลังอาบน้ำอยู่ปูบอกปูจะล้างหน้า อืมเฮ้ยคราวนี้แหละเราจะได้เห็นหน้าสดปูจ๋าสักที
เดี๋ยวฉันจะเอาโทรศัพท์ถ่ายนะ
เออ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 
One hour later.
ครับทำไมปูอาบน้ำนานจังเลยอ่ะ
เขาก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปูปูออกมาแล้ว
เพื่อนๆฉันทำอะไรตรงเนี้ย
อ๋อก็ อาจารย์ โหปูปูไหนไหนเธอบอกว่าเธอจะล้างหน้าเพื่อที่จะพักหน้าบ้างไงอ่ะแล้วไหนไหนทำไมยังแต่งหน้าจัดเต็มอยู่อีกอะ
เอ้านี่ฉันก็พักแล้วไงฉันก็พักหน้าตั้งสี่สิบห้านาทีอ่ะฉันก็ค่อยมาแต่งใหม่ไง
ใช่พักหน้าในห้องน้ำ โอ๊ยไม่น่าล่ะเรารอตั้งนานนะ
แล้วเธอจะรอทำไมอะพิมพ์
ก็รอดูหน้าสดไง
อ้าปู ดึกแล้วไปนอนเถอะนะไปนอนเถอะเออเอออ่ะส่วนครับนายอ่ะไปนอนห้องรับแขกเลยไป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 
ตอนนี้เลยเหรอ
เออไปออกไป ส่วนปูไปเราไปนอนกันนะ เออปูนี่เธอจะนอนอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ทำไมเหรอพิมพ์
เธอนอนโดยแต่งหน้าเต็มเงี้ยเหรอ
ก็ใช่ไงพิมพ์ในฝันฉันจะได้เห็นตัวเองสวยๆไง
อาจารย์ปูจะบ้าเหรอเห็นตัวเองสวยๆในฝัน <sighs> ปูฉันขอร้องแหละเธอช่วยไปล้างหน้าก่อนนอนได้ไหม
ไม่ได้พิมพ์ทำไมหรอ
เอ้าก็เธอก็ต้องล้างไหมเพราะบางทีเวลาที่เธอแบบนอนแล้วก็พลิกไปพลิกมากิ้งไปกิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยเครื่องสำอางมันก็ไปเลอะเตียงเลอะหมอนเลอะผ้าห่มฉันหมดเลยสิ
อ๋อไม่เป็นไรพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวฉันนอนนิ่งๆแบบนี้ทั้งคืนนั่นแหละส่วนถ้าเธอห่วงเรื่องหมอนเธอนะถ้ามันเลอะเดี๋ยวฉันซื้อมาเปลี่ยนให้ก็ได้
เฮ้ยไม่ดูไม่ดูมาแล้วตามใจ คนอะไรนะแต่งหน้าตอนนอนแต่งหน้าตลอดเวลาแต่งหน้าตอนเล่นนะล้างก็ไม่ล้างเอ้ยไม่ใช่ล้างแล้วก็พักหน้าสี่สิบห้านาทีในห้องน้ำไม่ให้ใครเห็น
Tomorrow.
โอ้ยใครมาแต่เช้าเนี่ย เจ้ยครับ
พิม
มาทำอะไรตั้งแต่เช้าฮะ
เห็นหน้าสดปูจ๋ายัง
เฮ้ยไม่ไม่สำเร็จเลยนายอะไปดูเองแล้วกัน
ไหนปูเยอะเฮ้ย
ฮะเป็นไงล่ะครับปูจ๋านอนนิ่งหน้านิ่งคอนิ่งแข็งอย่างเงี้ยทั้งคืนไม่ขยับไม่กระดุกกระดิกใดๆทั้งสิ้นแถมนะดาวแม้แต่ดวงเดียว glitter แม้แต่นิดเดียวอ่ะไม่หลุดจากหน้าเขาสักนิดเลยเพราะฉะนั้นฉันยอมแพ้แล้วไม่ต้องดูไม่ต้องดูมาแล้วหน้าส่งหน้าสดปูจ๋าอะไรเนี่ยเฮ้ยหลับต่อแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพิมพ์เออ
อะไร
Three days later.
เฮ้ยครับมาแล้วครับเข้ามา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 
โอ้ย
นี่นี่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเรื่องใหญ่เรื่องด่วนมาก
อะ อะไรอ่ะ
emergency สุดๆไปเลย
อะไร
ก็เมื่อกี้แม่ปูจ๋าเพิ่งโทรมาบอกฉันว่าปูจ๋านะจะโดนห้ามแต่งหน้าเป็นเดือนเลย
ทำไมอ่ะ
ก็คือพอไปหาหมอใช่ไหมหมอบอกว่าปูจ๋าเนี่ยแต่งหน้าหนักเกินไปแต่งทุกวันไม่มีเวลาพักให้หน้าเลยอ่ะหน้ามันทนไม่ไหวก็เลยสิวขึ้นเต็มไปหมดอักเสบหนักมากเลย
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอะไรล่ะก็เนี่ยจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เห็นหน้าสดปูจ๋าแล้วไง
เฮ้ยเพียมนี่ยังไม่เลิกคิดเรื่องนี้อีกเหรอ
โอ้ยจริงๆก็ล้มเลิกความหวังไปแล้วนะแต่ว่าเนี่ยก็มีความหวังอีกแล้วไงเพราะว่าอ้าวหรือว่านายไม่อยากจะเห็นหน้าสดปูเหรอฮะ
ก็ก็อยากเห็นแหละ
เห็นไหมล่ะฉันบอกนายแล้วตอนเนี้ยฉันได้โทรบอกปูจ๋าให้มาแล้วฉันบอกปูจ๋าว่ามีธุระด่วนด่วนมากให้รีบมาด่วนๆตอนนี้ปูจ๋าใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ปูจ๋ามาแล้ว เจ้ย นี่ปูเหรอเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
แล้วมาทำไมหรอ
ไหนปูขอเปิดมงหน่อยดิ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยถอดหน้ากากไม่ต้องใส่
โอ๊ยอย่าค่ะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเราได้ปะ
เฮ้ยปูอะไรของเธอเนี่
พิมพ์นี่เธอมีเรื่องอะไรเธอก็รีบพูดมาดิ
ย โอ้ยตอนเนี้ยฉันสงสัยเรื่องแมสเธอกับหมวกเธอก่อนเนี่ยทำไมต้องใส่ขนาดนี้อะปู
เฮ้ยอย่านี่พิมพ์คราวที่แล้วอ่ะเธอก็หลอกฉันมานอนบ้านเธอก็ไม่เห็นมีเรื่องสำคัญอะไรเลยเนี่ยคราวนี้เธอจะหลอกฉันอีกหรือเปล่าถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไรอ่ะฉันจะกลับบ้านแล้วนะ
เออใจเย็นใจเย็นก่อนปูเออไม่หลอกไม่หลอกตอนตอนเนี้ยเธอค่อยเปิดแมสเปิดหมวกมาคุยกันก่อนได้ไหม
นี่พิมพ์ครับฉันรู้นะว่าพวกเธอสองคนอ่ะอยากจะเห็นหน้าสดฉันใช่ไหม
เจ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
อ่ะอ่ะโอเคได้ถ้าว่าเธออยากเห็นหน้าสดฉันขนาดเนี้ยฉันจะเปิดให้ดูก็ได้พอเสร็จแล้วอ่ะฉันก็จะได้รีบกลับบ้าน
เจ้ยโอ้ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ยขอบคุณมากเลยนะปูอย่างน้อยก็ดีที่ได้เห็นงั้นเปิดเลยดิเปิดเลย
เป็นไงล่ะโฉมหน้าที่แท้จริงของฉัน
มัมมี่เหรอ
บ้าไม่ใช่มัมมี่เออปูปูมัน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 คืออะไรเหรอ
เนี่ยมาแก้สิวฉันต้องแปะตลอดเวลาให้สิวมันยุบ
อย่างนี้ เราก็ไม่ได้เห็นหน้าสองของปูอะดิ
ถ้าไม่มีอะไรฉันกลับแล้วนะ
ปู